บางคนยังไม่รู้เลยว่ามีวิธีการนี้เสียเวลากับการไปโพสต์กลุ่ม ไปโพสต์ใน Marketplace เสียเวลาเสียอารมณ์ ลองมาใช้วิธีการนี้นะครับ แค่วันละ 50 บาทนะครับ อยากจะมอบวิธีการให้คุณมีคนเข้ามาสนใจ หรือตัวแทนลูกทีม ลูกค้าต่างๆ หลั่งไหลเข้ามาหาคุณ แต่เรามีภารกิจ 3 อย่างให้คุณลองฝึกทำนะครับ ถ้าคลิปเป็นประโยชน์ก็กด Subscribe และแชร์ต่อไปฝากไว้ในไทม์ไลน์ Facebook และ LINE นะครับ 1 คือ อยากจะให้คุณสร้างโพสต์ที่มีมูลค่าเกิดขึ้นทำให้คนได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะความสนุกสนาน ความรู้ก่อนที่คุณจะไปเอาคุณต้องเป็นผู้ให้ก่อน เช่นเดียวกับผมทำมาแล้ว 4 ปีนะเทคนิคนี้นะครับ และได้ผลดีเยี่ยมมากๆเลยคือ ครับสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นกับโพสต์ ผมสอนฟรีนะการตลาดออนไลน์เนี่ย ข้อมูลเหล่านี้เฟซไลน์ YouTube นะครับ รายได้ของผมเกิดจากการเป็นที่ปรึกษาหรือว่าการติวเข้มพิเศษ เบอร์โทรผมขึ้นหน้าจอหรือกดใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับ107เคล็ดลับออนไลน์ ครับแบบนี้ คุณต้องมี channel หรือว่าเพจเพื่อเป็นแหล่งกักเก็บให้คนที่ดูโพสต์ของเราแล้วกลับมาดูย้อนหลังได้นะครับ คุณก็พูดในคลิปหรือในโพสต์ของคุณบอกว่าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมในเพจหรือใน channel แบบนี้นะครับ นี่คือการสร้างโพสต์ที่ทำให้มันมีมูลค่าทำให้คนสนใจครับ ยกตัวอย่างเช่นครีมแก้ปวดขาทำเนื้อหาอธิบายว่าสมุนไพรไปเอามาจากไหน แถวบ้านมีไหมทำมาแล้วเอามาต้มหรือเอามาดื่มหรือเอามาทาเนี่ยคือความยุ่งยากแต่ว่ามันก็ฟรีไง แต่ถ้าใครต้องการนะครับ ความสะดวกติดต่อผ่านไลน์ราคาไม่แพงเดี๋ยวลดพิเศษให้สำหรับครีมทาเช้าเย็นแก้ปวดขาอ่ะแล้วก็บรรยายต่อนะครับ สมุนไพรตัวที่2ครับประกอบไปด้วยตัวที่3ตัวที่4ก็ว่ากันไป นี่คือการทำคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับโพสต์นั่นเองครับภารกิจที่1พอจะทำได้ใช่ไหมครับต่อไปยกตัวอย่างการหาลูกทีมทีมงานตัวแทนแฟรนไชส์ที่เข้ามาครับเดือนละ 50,000 เนี่ยเรามาช่วยกันวางแผนกันครับเราจะออมเงินยังไงให้ลูกได้เรียนต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคือสร้างภาพที่เป็นบวก ไม่ใช่สร้างภาพลักษณะแบบเข็นครกขึ้นภูเขาใครจะไปสนใจคุณล่ะถูกไหมครับโอเคประมาณนี้ต้องเริ่มที่ความสำเร็จนะสำหรับใครที่ชวนคนเข้ามาเป็นตัวแทนทีมงานเป็นแฟรนไชส์เนี่ยครับโชว์เลยนะครับคำถามที่พบบ่อยคืออะไรครับวันละ 2,000 ทำได้ไงคะประมาณนี้แล้วคุณก็ตอบเขานะครับโดยการเริ่มสต็อกของที่แพ็กเกจ VIP จากนั้นแล้วมาเริ่มการสร้าง branding ต่อไปก็ไปยิง ad ยิง ad เสร็จก็มาเรียนการปิดการขาย สิ่งเหล่านี้เราสอนให้ฟรีไงประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นกับโพสต์โอเคจบนะที่ผมบอกว่ามันราคาถูก เดี๋ยวมีรูปประกอบนะครับ รูปภาพปุ๊บนี่ ครับ คุณดู2รูปภาพประกอบ เปรียบเทียบกัน 2.7K การเข้าถึงนะครับ 510 วันวันละ 50 บาท คุณว่ามันโอเคไหม แต่ของคุณต้องมีก่อน ผ่านการ branding และสร้างคุณค่าให้กับโพสต์เสร็จแล้ว ทำไมมันเข้าถึงได้เยอะ เพราะว่าผมเลือกแบบ impression ใครก็ได้ที่ใกล้เคียงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เมื่อเลือกใครก็ได้ โดยไม่ได้เจาะจงบอกว่าเกรด A อะไรที่ Facebook มันแนะนำเนี่ย มันจะให้การเข้าถึงที่เยอะ ผมเลือกแบบ impression ลักษณะแบบเชื่อมโยงไปที่เว็บไซต์แบบนี้จะราคาถูก คุณมาดูใช้บริการของ Facebook คือ inbox ข้อความ แล้วเลือกแนวโน้มที่จะเป็นลูกค้าเนี่ย เข้าถึงได้แค่ 600 กว่าคน ฝั่งซ้ายมือ 2,700 ฝั่งขวามือ 600 แล้วมันเชื่อได้ที่ไหนอ่ะ ว่า inbox คนที่ชอบ inbox เนี่ย มีแนวโน้มเนี่ยที่บอกว่าตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วเขาจะซื้อกันทุกคน หรือว่าซื้อส่วนใหญ่มันก็มั่วๆกันทั้งนั้นแหละ ในเมื่อมันมั่วนะครับ ขอแค่ปริมาณมันเยอะก่อนเลย แล้วเราเน้นที่เนื้อหาของเราให้มันดี ไม่ว่าจะ YouTube เนี่ยเราอัดข้อมูลลงไปเรื่อยๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ และ Facebook เนี่ย
อัดคลิปวิดีโอบรรยายให้ข้อมูลความรู้หรือเขียนเนื้อหาบทความต่างๆ ที่เป็นผู้ให้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ขายของเราอย่างเดียวนะครับ แล้วเราแฝงสินค้าและบริการเป็นโฆษณาแฝงนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มบรรยายรายละเอียดขั้นตอนการทำ ผมอยากจะให้ดูผลลัพธ์ก่อนเลยว่าทำเสร็จแล้วมันจะหน้าตาออกมาแบบนี้ สิ่งที่ต้องเตรียมคือ Line Official Account เพื่อเพิ่มผู้ติดตาม โดยที่กดตรงนี้นะครับ หน้าหลักแล้วเลื่อนลงมาคำว่าเพิ่มเพื่อน คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วเตรียมเอาไว้มันค้างไว้ในคลิปบอร์ดเรียบร้อยแล้วครับ จะมีปุ่มให้กรอกช่องข้อเสนอ เดี๋ยวจะสอนรายละเอียดครับ เมื่อมีคนกดรับข้อเสนอปุ๊บ Facebook จะแจ้งเตือนเป็นประจำนะครับ นี่แจ้งเตือนตรงนี้ว่าเพจนี้นะครับ มีข้อเสนออะไรบ้างที่คุณเคยกดเข้าไปสนใจเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนประจำเลย คนที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์หรือว่ากดรับข้อเสนอแล้วเนี่ยครับ จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบครับ นี่คือเป็นข้อดีนะครับ ต่อไปมันมีพาดหัวที่ชัดเจน คุณก็สร้างโปรโมชั่นขึ้นมา อาจจะลดหรือว่าแถมก็แล้วแต่นะครับจำกัดกี่คนเนี่ยคือเพิ่มความเร่งด่วน อย่าลืมเด็ดขาดว่าคลิปของคุณ 10 วิแรกหรือว่า 10 ประโยคแรกควรชัดเจน เช่น ตัวแทนหรือว่าแฟรนไชส์นะ พูด ถ้าเราสำเร็จไปพร้อมกันมีรายได้เดือนละ 100,000 เนี่ย คุณอยากจะทำอะไร เช่นซื้อบ้านหรือซื้อรถหรือรถยี่ห้ออะไร อาจจะมีเงินมานับโชว์ครับ ถ้าจะดีมากก็คือโชว์หน้านะครับ โชว์กล้องได้เลยนะครับ ขั้นตอนเหล่านี้คุณสามารถพิชิตได้ ความสำเร็จเราทำไปพร้อมๆกันได้ แค่คุณปรึกษาเราเนี่ย10 ประโยคแรก 10 คำแรกเนี่ยให้มันชัดเจนที่สุดครับ ภาพที่ดึงดูดนะครับ ถ้าเป็นสินค้าหรือบริการอื่นๆเนี่ยให้คุณใช้เทคนิค คำถามที่พบบ่อยสวัสดีครับคำถามที่พบบ่อยพร้อมจะตอบคำถามว่า สมุนไพรของเราทำไมมันแก้ปวด ขา ทานวดแล้วมันไม่ค่อยแสบเนี่ย ครับ หลายคนกลัวกังวลเราพร้อมจะตอบแล้วครับเนี่ย10 วิแรกนะครับควรที่จะชัดเจนแบบนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยพยายามเล่น skill ง่ายๆแบบนี้นะครับ เริ่มไปพร้อมๆกันนะครับกดปุ่ม อะไรจะเข้ามาสู่การสร้างโพสต์ให้น่าสนใจแบบนี้มีเทคนิคลูกเล่นเยอะๆแบบนี้ทำอย่างไรลุยไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ว่าจะหน้าแฟนเพจหรือหน้าโปรไฟล์ครับคุณสังเกตคำว่าสร้างตรงนี้เมื่อคุณคลิกปั๊บ แล้วคลิกคำว่าโฆษณานะครับไม่ได้หมายความว่าให้คุณมา boost post หรือว่าโปรโมทโพสต์จากหน้าเพจไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเขาจะดึงคน ที่สนใจ ชอบกดไลค์และคอมเมนต์เข้ามาหาคุณซึ่งลูกค้าจริงๆแล้วเขาไม่ค่อย เข้ามาเจาะแจ๊นะครับสนใจคือเขาทักแชทมาซื้อเลยไม่ควรโปรโมทโพสต์จาก boost post ตรงนี้ให้คุณกดตรงนี้นะครับคำว่าสร้างแล้วคุณคลิก โฆษณาได้เลยทันทีนะครับแล้วมันจะเข้ามาสู่หน้านี้ นี่เลย โอเค ก็ เลือกจำนวนผู้เข้าชม ลิงก์หมายถึงว่าเชื่อมโยงลิงก์ คนที่ชอบกดนะ Facebook มันจะนำส่งโฆษณาคนที่ชอบกดลิงก์ในส่วนวิดีโอก็ใครที่ชอบดูวิดีโอมันก็จะนำส่ง ช่วงแรกผมแนะนำให้เน้นแบบนี้ก่อนเลยค่าโฆษณามันจะถูกแต่ถ้าข้อความโฆษณามันแพงการเข้าถึงเขาให้น้อยมากเทียบกับกลุ่มเป้าหมายเดียวกันกับให้เงินไปขั้นต่ำวันละ50 บาทกลุ่มเป้าหมายมันแพงที่ผมแสดงให้คุณดูแล้วนะ ตรงนี้ก็ปิดไว้ได้เลยเดี๋ยวเข้าไปทำทีละขั้นตอนพร้อมๆกัน แต่ไม่ต้องกังวลนะช่วงแรกเขายังไม่ซีเรียสเรื่องกรอกบัตรหักเงินต่างๆอย่าไปซีเรียส เมื่อคุณสร้างโฆษณาเสร็จแล้วจะมีแบบฟอร์มเด้งขึ้นมา เมื่อคุณกรอกเลขบัตรและอนุญาตบัตรเรียบร้อยแล้ว Facebook จะหักเงินคุณประมาณ40 บาทแล้วโอนกลับคืนให้คุณหมายถึงเขาพร้อมหักเงินคุณแล้วแต่ เขาจะให้คุณจ่ายด้วยตนเองนะครับเมื่อเงินยังไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยเขาจะยังไม่หักเขาจะให้คุณจ่ายด้วยตนเองพยายามจ่ายบ่อยๆถ้ามีเงินค้างไว้สัก 500-600 คุณก็จ่ายไปเรื่อยนะครับคุณจะเป็นลูกค้าที่ดีของ Facebook โฆษณาจะอนุมัติไว สังเกตด้านซ้ายมือคือภารกิจนะครับที่ต้องกดเข้าไป ซึ่งมีไม่มากที่เราจะซีเรียสคือเรื่องของสื่อ นะครับในหัวข้อ วัตถุประสงค์เว็บไซต์เนี่ยหรือว่าเชื่อมโยงไปแหล่งภายนอก นะครับ อันดับแรกครับ ให้คุณคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับงบประมาณและกำหนดเวลาคือภารกิจแรกนะครับ จำให้ได้เลยเข้ามาปุ๊บคลิกงบประมาณก่อนเลย แล้วเลือกตรงนี้งบประมาณต่อวันคลิกเป็นตลอดอายุการใช้งานแบบมือใหม่นะครับแนะนำให้ทำ10 วัน ถ้าต้องการวันละ50คือ510 วันไงครับ วันสิ้นสุดคือบวกลบให้ได้10 วันนะวันที่ นะครับเริ่มวันที่15ก็ประมาณวันที่24ก็10วันประมาณ10วันนะ9วัน10วันอย่าไปซีเรียสมากนะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคดูเดือนให้ดีนะครับ เดือนเดียวกัน วันที่24โอเคครับมันก็จะเตือนถ้าเราทำผิดอะไรเดี๋ยวเขาก็เตือนเรื่อยๆฮะใส่เงินไปเรียบร้อยดูการปรับให้เหมาะสมนะครับสำหรับการนำส่งเนี่ยผมแนะนำมือใหม่เลือกเป็น impression อธิบายเพิ่มเติมนะว่าถ้าคุณเลือกการคลิกลิงก์เนี่ย หมายถึงแนวโน้มคนที่ชอบคลิกลิงก์เขาคิดว่ามันเป็น คนที่คิดจะซื้อนะครับมันจึงราคาแพงไงครับดูให้การเข้าถึงแค่800กว่าคนเองอะนะครับ คือโอกาสคนเหล่านี้ที่ชอบคลิกลิงก์เนี่ย Facebook ก็จะนำส่งเนี่ยให้การเข้าถึงแค่800กว่า นะครับอัตราเหล่านี้คือการคาดการณ์เท่านั้นนะครับไม่ชัวร์นะ ดูการเข้าชม landing page เมื่อกดหมายถึงว่าการเชื่อมโยงไปใน landing page เนี่ยแนวโน้มคนที่กดแล้วรอเชื่อมโยงไปเนี่ย ก็มีน้อยนะครับ3-11 คนการเข้าถึงก็แค่600กว่าคุณดูนี่ฮะทีนี้ เมื่อ impression ปุ๊บหมายถึง นำเสนอให้ได้มากที่สุด ครับ โดยที่ไม่สนใจว่าเขาจะเคยมีพฤติกรรมการกดหรือไม่แต่ถ้าคุณต้องดูคุณต้องคิดว่าถ้านะ เนี่ยโฆษณาของคุณมันดึงดูด นะครับ ส่วนมากเขาเปิดเล่นอัตโนมัติเนี่ยเลื่อนเข้ามา5วิแรกมันดึงดูดปุ๊บเลยครับคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราใครมีข้อข้องใจสอบถามผ่านไลน์ได้นะเนี่ยมันเด้งขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้คนที่ไม่เคยสนใจโฆษณาเขาอาจจะหยุดดูก็เป็นได้นะครับ ผมแนะนำให้เลือก impression นะครับมือใหม่ ให้มีการเข้าถึงปริมาณสูงไว้ก่อนเลย 7,000 กว่านะครับนำเสนอโฆษณาให้เป็นที่รู้จักให้แบรนด์เราเป็นที่รู้จักกันไปก่อนนะครับ ในส่วนเสนอแบบไม่ซ้ำกันต่อวันผมไม่แนะนำนะครับมันได้เยอะก็จริงแต่ว่า บางทีคนที่อาจจะเป็นลูกค้าของคุณเนี่ยเขาเลื่อนผ่านปรื๊ดโดยไม่ตั้งใจก็คือพลาดกันไปแล้วเมื่อ refresh หน้าจอปุ๊บเสนอแค่ครั้งเดียวคือจบข่าวเลย นะครับแนะนำให้เป็นแบบ impression นะ โอเค ภารกิจ งบประมาณผ่านนะครับมีเท่านี้ อ๋อเพิ่มเติมให้นิดนึง นี่ไม่จะไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ตัวเลือกเพิ่มเติมเนี่ย ครับ แสดงเวลาของโฆษณาคุณจะแก้ไขหรือไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับแสดงแบบตามเวลาที่กำหนดผมแนะนำสูตรเริ่มเลยแล้วกัน นะครับประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่ามันมีประสิทธิภาพดีกว่าที่จะปล่อยให้มันแสดงโฆษณาช่วง6 ทุ่มตี 1นะครับ โอเค ก็ งบประมาณและเวลาผ่านนะครับ ต่อไปให้คุณไปตั้งค่าเรื่องกลุ่มเป้าหมายก่อนเลยก่อนที่จะไปทำสื่อนะครับงบประมาณกับกลุ่มเป้าหมายให้มันเรียบร้อย ไม่ต้องสนใจสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับ ผ่านเลยนะ ให้คุณมาตั้ง18กับ65เนี่ยนะครับ สูตรของผมคือ2662ตรงนี้26สูตรง่ายๆเลย2662ตัวเลขอายุเนี่ยอายุถ้าทุกเพศทุกวัยรองรับก็ผ่านนะครับทุกเพศ ครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับเมื่อกลุ่มเป้าหมายเราไม่เคยสร้างไว้แล้วไม่มีต่างๆเหล่านี้ให้คุณมาดูการกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดตอนแรกมันจะไม่มีช่องอะไรให้คุณลากมา ตรงคำว่าแก้ไขเนี่ยให้คุณคลิกแก้ไขนะครับคุณผู้ชม คุณจะเห็นช่องเพิ่มขึ้นมาให้คลิกเลือกดูครับมี3หมวดหลักๆนะครับข้อมูลประชากรความสนใจและพฤติกรรม ครับ พิมพ์ได้เลยสินค้าของคุณเกี่ยวกับอะไรก็ประมาณนี้ครับเลือกไปเรื่อยๆนะครับส่วนมากผมจะเลือก สักประมาณไม่เกิน10นะครับประมาณ5ตัวทั้งความสนใจข้อมูลประชากรและพฤติกรรมเนี่ยนะครับประมาณ5ตัว 5-6 ตัว ต้องเลือกมากเกินไปนะครับ ความสนใจเกี่ยวกับการตลาด ครับ ผู้ดูแลเพจธุรกิจประมาณ 5-6 ตัว ครับ 5-10 ตัวโอเค และมันมีแบบว่าตรงนี้นะครับจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลง ผู้ที่สนใจสิ่งเหล่านี้แล้วก็จะต้องสนใจสิ่งเหล่านี้ด้วยและคนเหล่านี้ครับ 4-5 ตัวเลือกเนี่ย ต้องมีพฤติกรรม นักช็อปที่มีส่วนร่วมหมายถึงคนที่เคยกดปุ่มซื้อเลยหรือมีปฏิสัมพันธ์กับเพจอื่น คลิกปุ่มซื้อเลยแสดงว่าคนเหล่านี้นะครับเป็นผู้ดูแลเพจสนใจการตลาดออนไลน์เหล่านี้เขาชอบช้อปปิ้งเขาชอบซื้ออะไรบางอย่างนะครับ ผมจึงกำหนดพฤติกรรมเพิ่มเติมเข้าไปว่าคนเหล่านี้ต้องนะครับ ชอบกดปุ่ม เลือกซื้อเลยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย แต่มันก็จะทำให้ตัวเลขเหล่านี้นะครับมันแคบลงมาครับ เหลือจำนวน เข้าถึงได้ประมาณอาจจะเข้าถึงได้6 ล้านกว่าแต่ว่าตามจำนวนเงินที่ได้ระบุเนี่ยมันก็จะน้อยลงมานะครับตรงนี้แค่วันละ50 บาทมันให้เข้าถึงแบบ impression 2,000 กว่าถ้าเอาครึ่งนึงตามที่ Facebook เขาโม้ไว้สัก1,000 กว่ามันก็ยังคุ้มอ่ะต่อวันนะครับให้คนมีโอกาส นะครับไม่ว่าจะออนไลน์ดูโพสต์ฟีดหรือไม่เนี่ย 1,000 การเข้าถึง จะไม่มีคนสนใจสัก100เชียวหรือนะครับโอเคประมาณนี้แนวคิดนะครับ กลุ่มเป้าหมายผ่านนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าคุณต้องไปใส่ใจรายละเอียดไอ้พวกตำแหน่งพื้นที่ในจังหวัดของคุณคุณต้องไปเรียนรู้ในส่วนนี้นะผมจะไม่กดเข้าไปเดี๋ยวเสียเวลานะครับเบิ้ลเบอร์ในส่วนตำแหน่งในจังหวัดของคุณคุณก็ไปแก้ไขจังหวัดอะไรถ้าจะยิงในจังหวัดนะครับนี่คือผมทั้งประเทศ ครับ ให้มันสุ่มแรนดอมไปเรื่อยนะครับ โอเค ต่อไปเรื่องของสื่อครับ ก่อนที่จะไปใส่เรื่องของสื่อเนี่ยผมคลิกลูกเล่นเพิ่มเติมมันอยู่ในส่วนของสื่อนั่นแหละแต่ว่าเฉพาะ วัตถุประสงค์คลิกลิงก์นะครับวัตถุประสงค์นี้มันมีลูกเล่นตรงนี้ครับข้อเสนอครับ คุณคลิกข้อเสนอและคุณเปิดครับ ให้ใส่ข้อเสนอนะครับโดยเลือกเพจครับปุ๊บ ต่อไปข้อเสนอให้คลิกแก้ไขตรงนี้ ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ไงที่มันจะโชว์ที่ผมบอกว่า ลด 30% จำนวน 200 คนจำกัดตอนนี้คุณใส่รายละเอียดให้ครบนะครับแล้วลิงก์คืออะไรลิงก์ LINE OA ไงครับที่ผมสอนให้คุณคัดลอกมาเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้นี่คือข้อเสนอแต่มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ คุณใส่ให้ครบแล้วคุณคลิกบันทึกปั๊บคุณจึงไปคลิกสร้างสื่อเพิ่มเติมนะครับตรงนี้คุณคลิกมาที่สื่อ แล้วคุณเลือกอัปโหลดคลิปวิดีโอ เลือกในเพจครับดังนั้นคุณต้องไปโพสต์คลิปวิดีโอในเพจเอาไว้เยอะๆนะครับหมายถึงเนื้อหาต่างๆครับสัก คลิปที่จะทำโฆษณาไม่ต้องยาวมากนะครับสัก 2-3 นาทีที่แบบ ชัดเจนเด่นๆนะครับเพิ่มวิดีโอ แล้วคลิกวิดีโอเลือกจากวิดีโอในเพจ นี่ไงครับเว็บปลายทาง คือในส่วนลิงก์เว็บปลายทางอะไรต่างๆมันจะดึงมาจากข้อเสนอครับพอเราไปกรอกข้อเสนอแล้วมันจะดึงมาในส่วนสื่อทันทีนะครับนี่ไงที่ผมโชว์ให้ดู จบข่าวเลยนะครับเมื่อคนกดข้อเสนอปุ๊บ Facebook จะจดจำนะครับแล้วคอยแจ้งเตือนในแจ้งเตือน Facebook Profile ของเขาครับตรงนี้ว่า ที่คุณไปรับข้อเสนอเอาไว้เนี่ยนะครับก็มีข้อเสนอนี้กดเข้าไปดูเยี่ยมชมเพจเขาหน่อยซิอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันมีแจ้งเตือนสำหรับคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับโฆษณาของเรานะครับ คือรูปแบบก็ไม่มีอะไรมากครับ เลือกตามปกติอยู่แล้ว ธุรกิจที่ต้องการโฆษณาแน่นอนครับไม่มีอะไรครับชิ้นงานโฆษณานี่โชว์แบบนี้ ในส่วนการติดตามเนี่ยไม่ต้องสนใจครับปิดได้ก็ปิดไปเลย จบแล้วนะเนี่ยมันมีแค่นี้ฮะ อะไรที่ผิดพลาดหรือว่าคุณลืมกรอกดูที่สัญลักษณ์แจ้งเตือนให้คุณคลิก แล้วไปแก้ไขนะครับว่าอะไรมันผิดพลาด ครับเนี่ยกำหนดเวลาที่ เป็นปัจจุบันเนี่ยคุณคลิกครับเดี๋ยวมัน refresh คือคุณยังไม่ refresh ไง มันเป็นเวลาที่ไม่ปัจจุบันมันแจ้งเตือนแบบนี้แล้วก็คลิกดูข้อผิดพลาดอะไรคุณลืมใส่อะไรเนี่ย ดูนะครับ อ๋อตรงนี้เปลี่ยนปรับให้เหมาะสมเนี่ยแนะนำให้เป็น impression นะครับ ปุ๊บ ก็คลิกไปตามนั้นนะครับอะไรที่ลืมใส่สิ่งต่างๆนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับเมื่อคุณคลิกดำเนินการต่อนะครับ เมื่อแก้ไขข้อผิดพลาดให้ครบหมดแล้วกดดำเนินการต่อก็จะเข้าสู่แบบฟอร์มการชำระเงินนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าอนุญาตบัตร เดบิตเนี่ยที่ตู้ ATM ให้อนุญาตชำระเงินแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารเสร็จเรียบร้อย Facebook หักเงินและโอนเงินคืนให้ ครับแล้วกรอกหมายเลขบัตรเดบิตลงไปในแบบฟอร์มเรียบร้อยครับ ก็รอโฆษณาอนุมัติ ครับจบข่าวเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อไปใน Line Official Account ไปเรียนรู้การสร้างระบบต่างๆใน Line OA นะครับเป็นการปิดการขาย ครับ ผมไม่กังวลนะเรื่อง การขาย Selling เนี่ยผมจะกังวลเรื่อง Branding และ Marketing ครับอธิบายจบลงไปแล้วนะครับ วิธีการทำให้คนเข้ามาพบเจอ โพสต์ของเราปริมาณเยอะๆนะครับ ก็ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนหรือบางคนยังไม่รู้เลยว่ามีวิธีการนี้เสียเวลากับการไปโพสต์กลุ่ม ไปโพสต์ใน Marketplace เสียเวลาเสียอารมณ์ลองมาใช้วิธีการนี้นะครับแค่วันละ50 บาทนะครับ เข้าถึงได้ นะถ้า ไม่ตรงตามเกณฑ์เอาสักครึ่งหนึ่งก็พันกว่าคนเนี่ยผมคิดว่าหรูแล้วนะนี่คือมันบอกว่า 2,000 ถ้าไม่เชื่อ Facebook ก็เอาสักครึ่งหนึ่งเชื่อได้สักครึ่งหนึ่งพันกว่าการเข้าถึงเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะดีกว่าที่โพสต์ไปแล้วการเข้าถึงแค่100-200ในกลุ่มประชากรแสนกว่าคน ครับนี่คือความเป็นจริงครับดีกว่าโดนบล็อก นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ